ณ พื้นที่แห่งหนึ่งในแดนสวรรค์แห่งอดีต จิตรกรตัวน้อยกำลังอยู่ต่อหน้าผ้าใบผืนใหญ่ เธอคือ
戻ってきたの、コズマ。ん？
วีรชนลำดับที่ 11 จิเซโอะ ปืนฟันนี่เกมเทอรี่ในวันนี้ กับประวัติของจิเซโอะ วีรชนผู้ไล่ตามเพลิงลำดับที่ 11 จิเซโอะเป็นเด็กผู้หญิงสูง 145 เซนติเมตร น้ำหนัก 39 กิโลกรัม เกิดในวันที่ 21 ธันวาคม เธอสวมหมวกเบเร่สีดำติดขนนก ไว้ทรงผมโพนีเทล เส้นผมของเธอมีสีฟ้าอ่อน สีตาเป็นสีม่วง เธอสวมชุดเดรสสีขาวที่มีปกคอสีดำ พร้อมกับเข็มกลัดดอกไม้สีน้ำเงินบนอกซ้าย ที่ด้านหลังมีริบบิ้นสีน้ำเงินขนาดใหญ่ เธอจะมีกระเป๋าเล็กๆที่อยู่ด้านซ้ายของเธอเอง เธอไม่ใส่รองเท้า เพราะคอสมาบอกกับเธอว่าเวลาที่ใส่รองเท้าแล้วเผลอไปเหยียบบนผืนผ้าใบ จะทำให้ผืนผ้าใบสกปรกได้ และเวลานอนก็จะทำให้ผ้าห่มเปื้อนด้วย พ่อกับแม่ของจีเซโอเป็นหนึ่งในคนที่ทำงานในหน่วยนักรบเมนทิส บางครั้งแม่ของเธอก็จะพาเธอไปที่ทำงานด้วย ทำให้เธอได้พบกับโมเบียส ซึ่งโมเบียสก็ชอบที่จะให้ลูกกวาดแก่เธอเสมอ หลังจากที่เธอเข้ารับการผ่าตัดเป็นเมนทิส เพราะมันเป็นทางเดียวที่จะทำให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ แต่การผ่าตัดนั้นทำให้เธอมีความสามารถที่ทำให้สิ่งที่เธอวาดออกมานั้นเป็นจริง โดยที่เธอไม่รู้ตัว จิเซโอะไม่เคยที่จะต่อสู้ในสนามรบแบบนักรบเมนทิสคนอื่น เธอชอบที่จะวาดรูปอยู่ในที่เงียบๆเสียมากกว่า ในตอนที่คอสมาจะต้องไปบนดวงจันทร์นั้น เธอรู้ดีว่าเขาไม่อยากไป สุดท้ายแล้ว เธอจึงอาสาที่จะไปบนดวงจันทร์แทนคอสมา จีเซโอะปรากฏตัวครั้งแรกในแดนสวรรค์แห่งอดีตบทที่ 3 มุ่งสู่ห้วงลึก และมีบทบาทจนไปถึงเนื้อเรื่องหลักบทที่ 29 ธิดาแห่งแดนสวรรค์ ในอนาคตจีเซโอะอาจมีบทบาทในเนื้อเรื่องบทต่อๆไปด้วย